สี่เดือนที่ผ่านมาจะบอกว่าคุณแม่ได้ได้ได้รับข่าวดีว่าคุณแม่กลับบ้านแล้ว แต่พอกลับไปอยู่บ้านได้เดือนหนึ่งแล้วก็เอ่อคุณแม่ก็เริ่มที่จะคุยเบลอๆเราก็เลยต้องต้องกลับไปไปให้คุณหมอเช็ค เช็คใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าครั้งนี้ไปเจอว่า ว่ามันมีเนื้อที่ไปซ่อนอยู่ใต้แกนสมอง ซึ่งซึ่งทุกครั้งที่สแกนหาไม่เจอว่ามันมันซ่อนอยู่ แต่พอพอพอสแกนจริง ๆ แล้วมันมันไปซ่อนอยู่ใต้แกนสมองแล้วมันก็ อยู่ในขั้นที่มันลามไปที่ไขสันหลังอะไรแล้วว่ามันเป็นขั้นที่ที่มันลามไปแล้ว แล้วก็แล้วก็ ฉายแสงไม่ได้แล้วก็ก็ตอนนี้ก็ทำได้แค่เอ่อรักษากันตามอาการนะครับ ตอนนี้คุณแม่ก็ค่อยๆ สติก็ค่อยๆ fade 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 จนตอนนี้คุณแม่ก็นอนนอนอย่างเดียวแล้ว แต่ว่าแต่ว่าเขาก็ยังอยู่ในโลกส่วนตัวของเขาว่าเราก็เราเห็นเขาเราก็เราก็ยังเราก็ยังโอเค เพราะว่าเห็นคุณแม่อดอดครวญไม่ไม่เจ็บอะนะครับ แล้วเขาก็พูดคนเดียวของเขาในโลกของเขาบางทีเขาก็ยิ้มอะไรแบบเนี้ยเราก็ เออ เราก็ยังยังอยู่ได้ครับ
คุณแม่จำใครได้บ้างไหมครับ
คุณแม่ไม่จำใครไม่ได้แล้วตอนนี้นะครับ ตอนนี้คุณแม่คือคือไม่อยู่ในโลกของเขาแล้วเขาเขาไม่ได้เขาไม่ลืมตาแล้วครับ ตอนนี้ก็ลืมขึ้นมาแล้วก็เหม่อเม่อแล้วเขาก็หลับต่อครับ
คือหลังจากที่จะพาคุณแม่กลับไปที่โรงพยาบาลให้จะอยู่ที่
เออตอนนี้คุณแม่กลับไปรักษาตัวที่บ้านแล้วนะครับ ก็มีพยาบาลมาดูแลครับ
อย่างนี้มีชื่อเรียกอาการไหมคะหรือว่ายังไง
เออ ก็คือมัน ตัวมะเร็งมันลามไปที่สมองแล้วนะครับ แล้วมันก็ไปกดส่วนต่างๆทำให้สติในการรับรู้อะไรของคุณแม่หายไป จริงๆก็ก็เป็นช่วงที่เอ่อคุณหมอก็ก็ก็ใช้คำว่า ยอมแพ้ให้ให้ให้กลับมาอยู่บ้านให้ให้กลับไปใช้ชีวิต ช่วงสุดท้ายที่บ้านนะครับครับ
เป็นโรคที่พบมาใหม่ใช่ไหมคะหรือว่ามัน
เออก็เป็นเป็นมะเร็งตัวเดิมนะครับที่ที่ที่ตอนแรกที่บอกว่าหายแล้วก็คือตอนแรกคุณแม่เป็นที่ปอดแล้วก็รักษากันมาสี่ปีแล้ว จนกระทั่งคุณหมอไว้ใจว่าว่ามันหายไปแล้วเพราะว่าสแกนเท่าไหร่ก็ไม่เจอแล้วที่ปอด แต่ว่าตอนนี้มันดันไปเจอที่อื่นแทนครับครับ
แล้วสภาพจิตใจพี่เบนเป็นยังไงบ้างคะ
เออก็ โอเคครับก็ก็เออ ผมถือว่าโชคดีนะครับ เพราะว่าก็มีเวลาได้ได้ทำใจมาระยะหนึ่งเพราะคุณแม่ก็ป่วยมาหลายปีแล้ว แล้วก็คนที่บ้านก็ก็ก็ได้มารวมตัวกันเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณแม่ก็ก็ถือว่า โชคดี แล้วก็ตอนนี้ผมก็ยังโอเค เพราะว่าไม่คุณแม่ไม่แสดงอาการว่าเจ็บปวดอะไร เราก็เลยมีมีกำลัง
แต่เหมือนข่าวบอกว่าพี่เบนจะเฟดงานลงบ้างเพื่อจะไปดูใช้เวลาอยู่กับแม่เต็มที่อะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ครับก็ก็หลังจากนี้ก็ตอนนี้ก็รอเคลียร์คิวละคร เพราะว่าหนังก็จบแล้วนะครับ ก็เหลือแค่คิวละครกับกับเอ่อพวกรายการต่างๆ ที่ที่มีค้างๆอยู่ครับ
จะเฟดไปยาวเลยไหมครับ
อ๋อไม่ครับก็ก็ยังต้องก็ยังต้องมีค่าใช้จ่ายอยู่ครับ แต่ว่าก็ก็ก็จะต้องแบ่งเวลากลับชลบุรีมากขึ้นครับ
มีเครียดมีท้อไหมครับ
ไม่เครียดเลยครับสนุกมากครับก็เอ่อยังไงก็แล้วแต่ในในในเรื่องที่มันแย่ๆมันก็มีเรื่องดี ก็จะมีเอ่อโอกาสที่พี่ๆมอบให้ในการทำงานที่หลากหลายมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีเอ่อมีมีงานที่เวลาไปไหนมาไหนก็มีแฟนๆมาให้กำลังใจก็ก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องที่ที่ที่เป็นเรื่องดี
พี่เบนครับขออนุญาตขออนุญาตถามนิดนึงคุณหมอบอกไหมฮะว่าคุณแม่เนี่ยจะมีโอกาสขนาดไหน
เอ่อ มีโอกาสอะไรฮะ
โอกาสที่จะอยู่อะไรอย่างเงี้ย
เจ็บจะดู
เอาจริงๆคุณหมอก็คิดว่าคุณแม่น่าจะอยู่ได้สัก สามเดือนอะไรเต็มที่นะครับเมื่อจากจากเดือนที่แล้วนะครับแต่ว่าแต่ว่าณตอนนี้คุณแม่ก็อาการทรงๆแต่ว่าเอ่อก็พอลดพอพอพอไม่ได้ให้คีโมซึ่งแต่ก่อนเนี้คุณแม่ก็จะแบบให้คีโมหนักมากแล้วก็จะแบบผมร่วงตัวไหม้เล็บหลุดอะไรแบบเนี้ยพอตอนนี้งดคีโมคุณแม่ก็เริ่มกลับมาผิวพรรณเปล่งปลั่งก็มีเล็บเริ่มยาวขึ้นก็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 ดีครับครับ
เห็นว่าตอนนี้แฟนพี่เบนก็ป่วยด้วย
เอาเป็นหวัดเป็นหวัดหลังจากสงกรานต์ไปไปเล่นที่บุรีรัมย์มาแล้วก็ไปโดนน้ำอะไรแบบนี้เขาก็ป่วยเขามาติดเรา
พี่เบนก็ติดด้วย
ครับ
<laughs> มีให้กำลังใจกันบ้างไหมครับ
ไปหาหมอ
ก็ดูแลกันเป็นเรื่องปกติเหมือนทุกคู่ครับเวลาแฟนป่วยก็ดูแลกันครับ
แล้วตัวพี่เบนเองนะครับหาย
ตัวพี่เป็นนี่ครับเพิ่งไปโดนฉีดยามา <laughs> ครับ
แต่ก็ไม่ได้
มาให้ทำงานดีกว่าครับสนุกกว่าครับ ครับ
โอเค
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณทุกท่านครับ
ครับขอบคุณนะครับ
พี่เบน
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่เบนอินเสิร์ตหน่อยครับ